สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเอ่ออัปเดตประสบการณ์นะคะ หลังจากใช้เครื่อง SpaceWalker ครบประมาณประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเมื่อก่อนนี้ตอนที่ฝึกยืนฝึกเดินเนี่ยจะใช้จะฝึกยืนฝึกเดินกับ ราวฝึกเดินนะคะ เวลาที่เดินก็คือ เราจะใช้การเหวี่ยงสะโพกแล้วก็มันจะน้ำหนักเนี่ยจะไปลงที่แขนเยอะ นะคะ ก็ ต้องใช้คนช่วยเยอะด้วยค่ะ เพราะว่ายังทรงตัวได้ไม่ดี แต่พอมาใช้ SpaceWalker ก็คือเครื่องนี้จะช่วยพยุงไม่ให้แบบ ไม่ให้ล้ม ดังนั้นเนี่ยก็จะใช้คนที่ช่วย น้อยน้อยลงนะคะ แล้วก็ ตอนที่ฝึกก็คือจะได้โฟกัสที่ ขาเต็มที่ นะคะ เพราะว่าแบบ เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าว่าอ่า ว่าเราจะล้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบได้ฝึกได้พอยต์ไปที่ขาอย่างเดียวเลย ก็รู้สึกว่าเริ่มมีกำลัง ของขามากขึ้น ค่ะ ก็รู้สึกว่าใช้แล้ว มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูการยืนการเดินได้ดีกว่าการใช้ราวฝึกเดิน เพราะว่ามันได้โฟกัสไปที่จุดจุดเดียวค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้ไม่ต้องไม่ต้องใช้คนที่มาช่วยเนี่ย เยอะนะคะ ก็คือแค่คนเดียวก็พอ ค่ะสำหรับช่วยฝึก ก็เป็นประโยชน์ของการใช้ SpaceWalker ค่ะ ตอนนี้ก็ยังฝึกท่าเดิมอยู่นะคะ ก็คือ เป็นงอเข่าเหยียดเข่าแล้วก็ ให้ให้ญาติเนี่ยช่วยยกขาให้เหมือน ฝึกเดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือกำลังขามันยังไม่พอ มันมีการปรับ support ได้ ตัวเครื่องนะคะ ว่าแบบช่วย support สิบห้ากิโลยี่สิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบให้เราได้ลงน้ำหนักที่ขา บ้างค่ะ ก็จะทำให้กระดูกเนี่ย ไม่เสื่อมเร็วค่ะ ก็ถ้าสำหรับผู้ป่วยนะคะที่ อยากจะฝึกกายภาพขาแบบฝึกยืนฝึกเดินโดยใช้ขาจริงๆของตัวเองเลยไม่ได้ใช้แขน ก็แนะนำว่า SpaceWalker ก็ จะช่วยให้เราสามารถฝึกได้เต็มที่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะในการฟื้นฟูร่างกายค่ะ